น่ากินมากเลยนะคะ นี่เก็บมาเสร็จแล้วค่ะ ดูค่ะ ได้เต็มถ้วยเลยนะคะ ถ้วยใหญ่มากนะคะ เต็มเลยค่ะ กินให้อร่อยเลยนะคะ วันนี้ก็มาเก็บผลไม้กันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่โบพาเพื่อนๆมาเก็บผลไม้กันนะคะ ก็วันนี้มีนะคะ ผลไม้หลายอย่างเลยค่ะ ที่กำลังออกแล้วนี่ค่ะ แม่โบเก็บไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เห็นนะคะว่ามันมีเอ่อออกเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากจะถ่ายนะคะ ไปให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มีออกมานะคะ เยอะมากๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นตัว เอ่อ ยูฮันเนสแบร์นะคะ ที่แม่โบเก็บไปรอบที่แล้วนะคะ ดูค่ะ ดกมากเลย เพื่อนๆ แม่โบเก็บมารอบที่สามที่สี่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แม่โบจะให้ดูนะคะ มันมีตัว ตัวนี้นะคะ ก็คือ Red Berry นั่นเองนะคะ ที่เราเรียกกันที่นี่เขาจะเรียก เอ่อ ตัว ฮิมเบอร์นะคะ นี่กำลังสุกเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บ นี่ค่ะ ดกมาก สุกเต็มเลยค่ะ อืม เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ ได้มาอีกแล้วนะคะ เยอะมากนะคะ นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เยอะเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อืม น่ะ เต็มเลย ลูกสุกเต็มเลยค่ะ อืม นี่นะคะ อร่อยมากนะคะ รสชาติจะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่ว่าจะไปออกทางเปรี้ยวมากกว่าค่ะ เห็นไหมคะ บนต้นสุกเต็มต้นเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวหันให้ดูฝั่งนั้นมีองุ่นเห็นไหมคะ ใต้หลังคานะคะ จะมีองุ่น แล้วนี่นะคะ เริ่มจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาหานะคะ เอาลูกสุกๆ เยอะนะคะ จะบอกเลย กำลังสุกเต็มเลยค่ะ นี่เราก็เก็บนะคะ เก็บค่ะ เก็บ นี่ ต้องดูดีๆนะคะ มันแอบอยู่ค่ะ อืม โอ้ย หล่นแล้วนะคะ นั้นมันสุกมาก เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นก็มี อื นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าเราต้องดูให้ดีๆนะคะ มันแอบอยู่ อืมตรงนี้เอาได้แล้ว อืมอุ้ยหล่น เสียดายจัง อืมเห็นไหมข้างบน เห็นไหมคะข้างบน เดี๋ยวนะคะ นี่ สุก เต็มเลย นู่นฝั่งนู้นนะคะ ข้างในไปนะคะ ลูกใหญ่นะคะ ต้องแอบ ต้องดูดีๆนะคะ มันแอบอยู่นะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่เห็นไหม ใบมันจะเยอะหน่อยนะคะ งามมากนะคะ เราต้องดูดีๆ อืม อืม แน่ เห็นไหมแม่โบได้เยอะแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเก็บ ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่า จริงๆอ่ะ จะมีหลานนะคะ มาเก็บเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้น่าจะหลานไม่มานะคะ นี่เก็บทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะร่วงนะคะ อ่านี่ลูกแบบนี้จริงๆ ถามว่าสุกยังไม่สุกดีนะคะ เนี่ยให้ดูนะคะ เราดึงออกมามันจะเป็น ข้างข้างในนะคะ จะเป็นรูอย่างนี้นะคะ นี่ส่วนตัวขั้วมันเห็นไหมคะ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย นี่ยังไม่สุกนะคะ ดกมากนะคะ เห็นไหม เยอะเลยค่ะ เนี่ยข้างบนก็มี เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ นะ นี่เราเก็บได้นะคะ เอาเลยค่ะ เอาเลยนี่ อืม ข้างบ้านตัดหญ้านะคะ วันนี้เสียงดังนิดนึง นี่เห็นไหมคะ เราได้มานะคะ นี่เดี๋ยวแม่บูให้ดูนะคะ ต้นนั้นต้น Johannes Bearer นะคะ ของ ของเพื่อนบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ดกมาก เนี่ยเขาจะเอาให้แม่โบทุกปีเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวสุกแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ แล้วก็ให้ไปเก็บนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำตาลมาให้ด้วยนะคะ ให้แม่โบทำเป็นแยมนะคะ อ่า นี่เราต้องหาดีๆนะคะ เห็นไหมเนี่ยมันแอบอยู่เนี่ย มันแอบอยู่ เราต้องหามันดีๆ ดูมันดีๆ เนี่ย เห็นไหม เยอะนะคะ คือไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ เนี่ยใต้เนี่ยเยอะมากเนี่ยแม่โบเก็บ น่ะ โอ้ ยากนะคะ ดูไม่เห็น ต้องดูดีๆนะคะ อยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เห็นไหมน่ะ ไกลๆอย่างนั้นน่ะ เราต้องดูดีๆนะคะ เก็บค่ะ เก็บ เนี่ย เห็นไหม เยอะเลยค่ะ น่าจะได้เต็ม เต็มกระปุกของแม่โบแน่เลยนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ อืม เห็นไหม เนี่ยเราได้ตั้งเยอะแล้ว เห็นไหมคะ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ นี่ค่ะ สามลูกนี้สวยๆเลยค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ เราก็ดึงมันออกมา อืม ตรงนี้แอบอยู่อีกสองลูก เห็นไหมคะ สองลูก ค่อยๆดึงนะคะ ต้องจับมันเบาๆนะคะ เพราะมันนิ่มมากนะคะ ตัวนี้ เนื้อมันจะนิ่มมาก อู้ หนูแม่โบเห็นตรงนั้นอีก สุก เห็นไหมคะ บางทีเราไม่เห็นนะคะ มันแอบอยู่ อืม โอ้ นู่น ตรงนั้นก็มี เห็นไหมคะ ใกล้ๆนั่นน่ะ นั่น เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ที่แม่โบบอกเมื่อกี้ หลายลูกเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าเห็นสักสามลูกนะคะ ตอนนี้แม่โบเก็บมานะคะ นี่ ยังมีตรงข้างล่างอีก เห็นไหม นู่น เยอะเลยค่ะ ดูดีๆ มันแอบอยู่ เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่โบเก็บนะคะ เยอะมาก เยอะมากตรงนี้ เนี่ย มันเป็นช่อ เห็นไหมคะ อืม เป็นช่อเลยค่ะ นั่นน่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ อ่า เก็บค่ะ เก็บ ค่อยๆเก็บนะคะ ไม่งั้นมันร่วงด้วยนะคะ มันจะร่วงลงพื้น อ่า ค่อยๆดึงค่ะ นี่ เยอะเลย อันนี้ลูกเล็กก็เอานะคะ นี่ ได้มาอีกแล้วค่ะ อืม จะเต็มถ้วยอยู่แล้ว จะเต็มถ้วยอยู่แล้ว เห็นไหมคะ นี่แม่โบได้มา เยอะเลยนะคะ หวานมาก เดี๋ยวกินขอกินก่อนลูกหนึ่ง อืม โอ้ เพื่อนๆดูค่ะ แน่นเลยตรงนี้ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ กำลังสุกนะคะ เก็บนะคะ เยอะมากนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมาก เพื่อนบ้านนะคะ ตัดหญ้า ฮัลโหล โอ้โห นี่ เยอะมากตรงนี้เห็นไหม อืม แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ ต้นเดียวกันมันเป็นกิ่งออกมาเห็นไหม ตรงนี้ก็ดกมากนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ ดกมาก เก็บค่ะ เก็บ นี่ ต้องดูดีๆเลยนะคะ เพราะว่าใบมันเยอะเห็นไหมคะ อันเนี้ยต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นอีกทีหนึ่งตอนช่วงของปีหน้านะคะ เขาก็จะเว้นไว้นะคะ พ่อจะเว้นไว้ เนี่ยฝั่งนั้นใช่หมดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ใช่ด้วยค่ะ เก็บเก็บเก็บ นี่ค่ะ แม่โบได้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวไปเก็บต่อนะคะ แม่โบมองว่าไอ้ถ้วยเนี้ยที่แม่โบเอามาน่าจะเต็มนะคะ ไม่พอนะคะ แต่ก็จะไปเก็บอีกนะคะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ดูค่ะ ดูเพื่อนๆ หวานมากนะคะ เดี๋ยวกิน อืม อืม หวาน อร่อย สุดยอดมากเลยนะคะ มีวิตามินสูงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วย ช่วยสำหรับแม่โบนะคะ แม่โบท้องนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวไปเก็บกันต่อนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่โบด้วยนะคะ แม่โบไปเก็บให้เต็มถ้วยนี้เลยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวจะไปทานกันนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ